พี่แจ๊กกี้คิดว่า AI ตอนเนี้ยฟองสบู่ยังครับ
AI ตอนเนี้ยหลาย ๆ คนที่ valuation ด้วย PE เขารู้สึกถูกอ่ะเขารู้สึกว่าไม่ฟองสบู่หรอกแต่ผมบอกคุณ
อืม อืม
valuation ด้วย PE มันผิด PE มัน
อ่า
valuation หุ้นได้ประมาณ 10-15%ช่วง maturity stage จริง
อืม
ๆ PE 1,000ผมก็ซื้อนะ ถ้า market cap มันเล็ก แต่ตอนนี้ market cap หุ้น tech ที่ใหญ่ที่สุด 5 บริษัทของโลกนะครับ มันใหญ่กว่า GDP ประเทศไทย 30 กว่าเท่า ทุกวันนี้ออกจากบ้านทุกอย่างมันจะเป็น AI ไปหมดแล้ว
อืม
แล้วผมอยากจะยกตัวอย่างฟองสบู่ก่อนหน้านี้ที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งส่งผลให้บริษัท Intel กลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนั้น 30 ปีก่อนเนาะเราแทบจะไม่มีคอมพิวเตอร์ ถ้าเราซื้อตรงยอดดอยตอนนั้น แล้วเราหวังว่าอีกหน่อยคอมพิวเตอร์มันจะกระจายไปทั่วโลก แล้วคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีชิป Intel Inside ติดอยู่หน้าเครื่อง แล้ว 2-3 ปีเราอาจจะเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ แต่ด้วย valuation ที่แพงขนาดนั้นผ่านมา 26 ปีเรายังไม่หลุดดอยเลย ทุกวันนี้เราซื้อคอมพิวเตอร์ก็ยัง
อืม
Intel Inside อยู่เลย
อ่า
แต่เราไม่หลุดดอย
ครับ
ความน่ากลัวคือถ้าเราซื้อแพงเกินไป หรือต่อให้เราซื้อหุ้นที่มันดีนะครับ
อืม
สุดท้ายโอ้โห มันเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเลยครับ Gen Z มี wealth.
Gen Z มีเวล